ฮั่นแหนะ ตั้งวงเล่า
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา HUNNEH นะครับ จะมาเป็นรายการแยกคือ ตั้งวงเล่า ครับ เป็นรายการที่ แชร์ประสบการณ์กันเรื่องเล่า คือเล่ารุ่นสู่รุ่น
เรื่องราวที่เคยได้ฟังมา หรือว่าเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเอง
ใช่ ใช่ เดี๋ยวจะมารับชมกันว่าเรื่องไหนจะน่ากลัวในวันนี้ เดี๋ยวเราจะมี โหวตกันด้วย ว่าเรื่องไหนน่ากลัวที่สุด
ครับ
โอเค เริ่มจากใครคนแรก
เดี๋ยวผมคนแรกเลยก็ได้
โอเค
เรื่องนี้ที่ผมเคยได้ รับชมรับฟังมาจาก ช่อง YouTube ช่องหนึ่งแล้วกันนะที่ผมฟังบ่อยๆครับผมก็
ครับ
มี ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่คู่หนึ่ง เป็นแฟนกัน เขาเพิ่งมาสมัครงาน ที่แถวย่านปริมณฑลเนี่ยแหละ
อืม
ไม่มีเงินมีเงินติดตัวแค่ห้าพันบาท ก็เขาอยากได้ห้องในราคาพันถึงสองพันค่าน้ำค่าไฟเรียบร้อย เขาไปเจออยู่หอหนึ่ง เขาก็ไปถาม ป้ามีห้องว่างไหม ตอบมีอยู่ชั้นสาม ป้าก็ขึ้นไปดูชั้นสามถามราคาเท่าไหร่ป้าบอกสามพันกว่า
อืม
ผู้ชายก็บอกผมไม่มีกำลังขนาดนั้นหรอกครับ แล้วป้าบอกนี่มีกำลังเท่าไหร่ล่ะ ไม่บอกว่าค่าน้ำค่าไฟรวมแล้วผมพันกว่าบาทไม่ถึงสองพันนะครับ เออจริงๆมันก็มีอยู่ห้องนะ ผู้หญิงกับผู้ชายก็มองเฮ้ยมีอ่ะป้าผมขอไปดูหน่อย มันเป็นห้องที่แบบว่าห้องเศษเหลือจากห้องสี่สมมติเป็นสี่ตารางวาเป็นห้องห้องห้องสี่ไปแต่ห้องนี้เหมือนว่ามันเหลือติดกำแพงอ่ะเหลือแค่สองตารางวา
อืม
เป็นห้องที่แคบแต่มีห้องน้ำมีเตียงเรียบร้อย แต่เป็นห้องเก่า เขาเปิดมานี่คือแบบว่าฝุ่นกังเลยกลิ่นอบอวนตบตบหน้ามาเลย แล้วป้าบอกว่าเนี่ยพันกว่าบาทค่าน้ำค่าไฟเข้าห้องพันเดียวค่าน้ำค่าไฟต่างหาก เออผู้หญิงก็ยิ้มเลยแต่ผู้ชายเริ่มไม่โอเค ผู้ชายก็ไปขอคุยกับแฟนนะครับผู้ชายไปคุยกับผู้หญิง เออผู้หญิงบอกเอาเลย ไม่อยากไปหาแล้ว เออ อันนี้ก็ทำความสะอาดห้องอยู่กันไปอันนี้ตอนเย็นทำทำความสะอาดห้องเสร็จออกไปหาอะไรกินกลับมา ทุ่มเกือบสองทุ่มนั่งข้าวอยู่ ได้ยินเสียงเคาะป๊อกป๊อกป๊อกเคาะห้อง แฟนก็บอกว่าผู้หญิงก็บอกว่าเธอเปิดสิ ใครเคาะเปิดประตูดูปุ๊บแต่ระยะที่เข้าก้าวไปเปิดอ่ะคือรู้ก็เปิดได้เลยอ่ะเพราะห้องแคบ
อ่า
เคาะปุ๊บเปิดเลย ไม่มีคนไม่เจอคน แต่เจอน้ำเปียกๆอยู่หน้าห้อง
อืม
เอออันนี้ก็ไข่วะแล้วก็ปิดไป อันนี้ก็นั่งกินข้าวอยู่แล้วตอนเช้าก็ไปทำงานป้าบอกเอออย่าวางเท้าไว้หน้าห้องนะ เดี๋ยวเด็กๆมันมีเด็กๆเข้ามากวนตอนกลางคืนป้าบอกเผื่อป้าไม่เห็น
อ่า
อ่า อันนี้ผ่านมาอีกคืนนึง ขออีกปั๊บปั๊บปั๊บ ก็เปิดอีก อันนี้ก็แฟนบอกว่าเอ้ยเอารองเท้ามาด้วยรองเท้าหน้าห้องเดี๋ยวป้าว่าก็เก็บรองเท้ามาช่วงที่เก็บรองเท้าก้มปุ๊บแล้วมองไปทางแฟนใต้รองขาเจอผู้หญิงใส่ชุดดำนั่งอยู่ข้างแฟน
โอ้ย
นั่งอยู่ข้างวงเล่าเลยไอ้วงวงข้าว
อ่า
เออ
อ่า
อันนี้อันนี้ก็ใจไม่ดีแล้ว ผ่านไปวันหนึ่ง แฟนบอกว่าเอ้ยวันนี้เลิกเที่ยงคืนนะ
อ่า
เขาก็เข้าห้องก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมารับตอนสี่ทุ่ม เอออันนี้ผู้ชายเข้าไปผู้ชายก็กลัวแล้วเพราะตอนสองทุ่มต้องมีคนมาเคาะแน่นอน
อ่า
สองทุ่มเป๊ะเคาะปังปังปัง ผู้ชายก็กลัวไม่กล้าเปิดคือรู้แล้วอะว่าไม่ใช่คนอะ
อืม
อันนี้ก็ผ่านอีกเคาะอีกปังปัง เคาะจนผู้ชายกลัวจนหลับไปอะ กลัวหลับไปปุ๊บ แล้วตื่นขึ้นมา คือได้ยินเสียงไขกุญแจ ไขกุญแจปุ๊บแล้วเดินเข้าห้องมา วางกระเป๋าเปิดตู้เสื้อผ้าแต่ผู้ชายยังคุมโปงนะ
อืม
แต่ได้ยินเสียงแล้วเดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำสู้สู้สู้ แล้วเดี๋ยวก็มีเสียงไลน์เด้งมาตึ้ง แต่ว่าเขา กลับตีหนึ่งนะ เออแฟนส่งมาเขากลับตีหนึ่งนะ ตีเที่ยงคืนเข้ามารับไม่ต้องมารับสี่ทุ่มแล้วเที่ยงคืนเข้ามารับ
อืม
อ่า แฟนก็โอ้ยเฮียแล้วใครอาบน้ำอยู่นะ อันนี้ ก็ มันมันรู้แล้วว่าไม่ใช่คนอ่ะมันก็หยิบโทรศัพท์หยิบกุญแจรถวิ่งไปเลยวิ่งนอกขับมอเตอร์ไซค์ไปไปก่อนอ่ะไปไหนก็ไปเถอะ เออแล้วอันนี้เสียงไลน์เด้งเข้ามาอีก
อืม
ตัว จะไปไหนเขากลับมาถึงห้องแล้ว พอเข้ามาอาบน้ำเนี่ย ผู้ชายก็งงเลยนี้ เอ้าใครกันแน่ว่าอยู่ใครกันแน่คือตัวจริง
อ่า
แต่คือถ้าผีมันคงเล่นไลน์ไม่ได้
อ่า
ใช่ใช่
เออ เอาวะตัดสินใจกลับห้อง กลับห้องมาปุ๊บเจอแฟนตัวเองอะ นั่งหนีบผมอยู่นั่งเป่าผมหนีบผมอยู่แต่ไม่
อ่า
อืม
เห็นหน้ายังไม่เห็นหน้านะ
อืม
หนีบผมอยู่ อันนี้เสียงไลน์โทรเข้ามาโทรเลยนะวิดีโอคอลเข้ามา ตัวเองเนี่ยเขาพักอยู่เสื้อที่ซื้อมาให้มาซื้อเสื้อที่ซื้อมาตอนตลาดตอนพักเนี่ยสวยเปล่า
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยวลองกัน
ก็คือ
แฟนยังอยู่โรงงาน
ก็คือคนที่โทรมาก็คือแฟน
เออแฟนอยู่โรงงานกับเพื่อนเพื่อนแฟนด้วย แล้ววันนี้เอ้าผู้ชายนิ่งเลย แล้วตัวแล้วผู้หญิงบอกเป็นไรตัวเป็นไร แล้วผู้ชายก็วางโทรศัพท์ลงเนี่ย
อ่า
แล้วหันมามองผู้หญิงคนนั้นอะผู้หญิงคนนั้นแบบว่า หันมามองว่า เป็นหน้าแบบหน้าเละเลย
อือ
ทำไมเปิดประตูให้กู ทำไมเปิดประตูให้กูแล้วคานเข้ามาหาผู้ชายนั้นอ่ะ
อือหือ
กูเคาะประตูไม่เปิดประตูให้กูอย่างเงี้ย
น่ากลัวใช่ไหม
อืมแล้วผู้ชายจอดับไป แล้วตอนตอน ตอนคืนตื่นมาแฟนมาถึงห้องแล้วแฟนก็โวยวายทำไมไม่ไปรับแล้วผู้ชายก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ตอนเช้ามาก็ย้ายออกเลย
อืม
แล้วป้าก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นห้องของ แม่บ้านคนเก่ารถชนตกน้ำตาย
อืม อือหือ
อ๋อ
ก็ถ้า ถ้าน้องจะอยู่ต่อทุกสองทุ่มน้องต้องเปิดประตูให้เขาแล้วก็จะอยู่ได้แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เนี่ย
โอ้โห
ครับผม
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่
ถ้า ใช่
อย่างนี้นะ
ถ้าเป็นผมผมก็ไม่อยู่
ผมก็คง
ใครใครจะไปกล้าเปิดอะไรทุกๆสองทุ่ม
เปิดประตูแค่สองทุ่มนะพันเดียวเองนะ
ผมไม่ไหวมั้ง ห้าร้อยกูก็ไม่อยู่แล้ว
อ่าจบกันไปฮะกับเรื่องคุณยอดนะฮะกับห้องเช่าห้อง
ก็ถือว่า หลอนหลอนพอตัวนะ
หลอน เปิดศักราชได้ดีเลย
ครับผม
ครับผมอ่ะต่อเรื่องต่อไปใครจะเป็นคนเล่าครับ
งั้นเดี๋ยวเป็นผมแล้วกันนะฮะ
โอเคฮะ
เรื่องนี้เป็น ผมอ่านเจอมาในเอ่อ หนังสือเล่มหนึ่ง
ครับ
แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นเอ่อหนังสือเรื่องอะไรแต่ผมจำชื่อเรื่องได้ว่าผมขอเรียกชื่อเรื่องนี้ว่าบรรพชา
อ่า
ภาคฤดูร้อนอะไรกัน
อ่า
ก็ เรื่องเริ่มต้นมาจาก เปิดเรื่องเนี่ยก็คือ มันจะมีการบวชเณรภาคฤดูร้อนของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับในจังหวัดในภาค ภาคตะวันออก
อืม
สักสักที่หนึ่งเป็นโรงเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็คือมีการบวชภาคฤดูร้อนกัน ก็ เด็กๆที่รุ่นเดียวกันเนี่ยก็มาบวชก็โกนหัวอะไรกันเสร็จก็ไป ทำการบวชอะไรกันเสร็จแล้วก็มาค้างเอ่อมาจำวัดกันอยู่ที่ที่วัดแห่งหนึ่ง
อ่า
พอ ช่วงก่อนที่จะอ่าพระอาจารย์เนี่ยเขาจะเรียกไปรวมตัวกันเนี่ยก็คือเขาก็จะให้ สามเณรเนี่ยไปนอนกันที่ศาลาคือนอนรวมกัน
อืม
เป็นการแบบว่านอนนอนเป็นแถวแถวเรียงเลย
อืม
ก็คือ คนที่เจอเนี่ยผมขอเรียกว่า สามเณรแดงแล้วกันอ่ะสามเณรแดงคนเนี้ยเขาก็เลยเลือกที่นอนท้ายแถวสุดเลย คือทั้งหมดจะนอนเป็นอ่าเณรทั้งหมดเนี่ยจะนอนเป็นสามแถวนะครับ
อืม
ก็สามเณรแดงก็เรียกแถวสุดท้ายแล้วก็อยู่ท้ายสุดเลยก็คือมันมีสามแถวเขาเรียกแถวที่สามแล้วนอนนอนริมสุดท้ายแถว ก็ไม่มีอะไรพอขึ้นไปหาพระอาจารย์รวมตัวอะไรกันเสร็จเนี่ยก็เลย พระอาจารย์ก็ปล่อยให้พักตามอัธยาศัย พอสามเณรกับเพื่อนๆเดินมาที่ศาลาที่ตัวเองพักเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการจัดงานศพเกิดขึ้น ก็ได้มองไปก็เจอศพของ ผู้ตายเนี่ยนอนอยู่บนที่ เตียงที่เขารดน้ำศพครับแต่ว่ามีธงชาติคลุมไว้อ่าสามเณรแดงก็เลยอ๋อนี่คงเป็นข้าราชการ ก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้สนใจอะไรก็ ก็เดินออกไปจากศาลาออกไปเพื่อที่จะสูบบุหรี่กันก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยตามไปประมาณ สามสี่ องค์ พอประมาณสัก ประมาณทุ่มกว่าเนี่ย พระอาจารย์ก็เรียกรวมเพื่อที่จะขึ้นไปบนศาลาใหญ่เพื่อที่จะมีทำการนั่งสมาธิแล้วก็ฟังเทศน์จากพระอาจารย์ ด้วยความที่ว่า สามเณรแดงเนี่ยเขาเป็นคนที่ติดบุหรี่มาก แต่ว่าวัดเนี้ยคือมีกฎห้ามพระเณร ทุกรูปเลยห้ามสูบบุหรี่
อืม
ด้วยความที่ว่าก็นั่งไปฟังไปแต่ทนไม่ไหวก็เลยโกหกพระอาจารย์ไปว่าผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
อืม
ก็เลยลงมาพอลงมาก็เสร็จแต่ครั้งนี้สามเณรแดงมาลงมาคนเดียว
อืม
ก็ลงมาสูบบุหรี่อยู่ที่หลังศาลาที่ตัวเองจำวัดก็คือหลังที่เขาจัดงานศพกันนั่นเอง
อ่า
แต่เดินไปข้างหลังแล้วก็หยิบบุหรี่จุดขึ้นมาสูบพอกำลังสูบบุหรี่ไปได้สักพักเนี่ยกำลังจะหมดมวนก็มีเสียงเดินอ่ะมาทางข้างหลัง ก็เดินมา เณรครับ ผมขอบุหรี่สูบสักมวนได้ไหมครับ
อืม
เณรก็หันไปปรากฏว่าเป็นอ่าเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่
อืม
ใส่ชุดตำรวจเต็มยศอ่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่ได้สวมหมวกของตำรวจก็คือถือหมวกถือหมวกไว้กับตัวเนี่ยแหละแล้วก็บอกมาขอบุหรี่ของเณรแดงเนี่ยสูบเณรแดงก็บอกครับโยมก็เลยส่งให้ พอ พี่ตำรวจคนนั้นเนี่ยเขาจุดบุหรี่สูบได้สักพักหนึ่ง บทสนทนาก็คุยกัน ก็เลยบอกว่าเณรครับเณรมาบวชที่เนี่ยแค่เดือนเดียวเนี่ย ตั้งใจปฏิบัติธรรมซะดีกว่านะครับ บุหรี่เนี่ยเลิกได้ก็เลิกซะนะครับ
อืม
เณรก็เลยบอกอ๋อครับก็สงสัย ว่าเอ๊ะแล้วพี่คนนี้เขามาทำอะไรดึกๆเอ่อดึกๆดื่นๆมาทำอะไรที่วัด
อ่า
ก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็คิดไปเองว่าอ๋ออ่ะพี่เขาอาจจะเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นลูกศิษย์ของวัดที่นี่
อืม
อ่าก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรพอสูบบุหรี่หมดเนี่ย ก็บอกกับพี่ตำรวจว่าอ่าโยมเดี๋ยวผมขอขึ้นไปฟังเทศน์กับพระอาจารย์ต่อแล้วกัน
อืม
พอ กำลังจะเดินไปเนี่ยพระเอ่อ พี่ตำรวจคนนี้ ก็พูดไล่หลังมาว่าเณรครับ คืนนี้ตอนดึกๆอ่ะ ผมขอไปหาเณรที่ศาลาได้ไหมเผื่อผมจะไปขอบุหรี่สูบอีก
อืม
เณรก็เลยตอบรับปากตกลงไปว่าอ๋อได้ครับ ก็แยกย้ายกันพอขึ้นไปฟังธรรมฟังอะไรเสร็จแล้วก็ลงมาแยกย้ายเพื่อที่จะมาจำวัดพอเดินผ่านไปปุ๊บเณรเขาสังเกตสามเณรแดงเนี่ยสังเกตเห็นรูปหน้าศพคนที่อยู่ในรูปเนี่ยใส่ชุดตำรวจ และหน้าเดียวกับคนที่มาขอสูบบุหรี่
ก็คือคนที่มาขอ บุหรี่จากเณรก็คือศพในโรงอะนะ
ใช่ ใช่สามเณรแดงก็เริ่มรู้สึกกลัวไปแล้วด้วยเพราะว่า ก่อนที่จะจากกันตำรวจคนนั้นเขานัดไว้
เขานัด
อื
ว่าจะมาขอสูบบุหรี่และบอกไปแล้วด้วยว่านอนตรงไหนด้วยความที่ว่ากลัว
ม
สามเณรแดงเนี่ยก็เลยไปเปลี่ยนที่นอนกับเพื่อน
อืม
พอทีเนี้ยได้ยินเสียงคนเปิดประตู เห็นเป็นตำรวจเดินเข้ามา
อ่า
ซึ่งเป็นพี่คนนั้นเดินเข้ามา
อืม
และเดินมาถึงตรงที่สามเณรเคยนอนแต่ตอนเนี้ยสามเณรได้เปลี่ยนที่แล้วก็ปรากฏว่าตรงนั้นก็คือเพื่อนของสามเณรแดง
อื
ด้วยความที่ว่ามันมืด
อืม
พี่ตำรวจคนนั้นก็ไปสะกิดเณรครับเณรครับ ผมขอมาขอสูบบุหรี่ครับ แล้วเพื่อนของเณรเนี่ยเขานอนด้วยเอาจีวรคลุมโปงไว้ก็เลยไม่เห็นหน้าแต่พอสักพักหนึ่งเพื่อนของสามเณรเนี่ยเขาเหมือนกับแบบพลิกอิริยาบถในการนอนก็ปรากฏว่าไม่ใช่พอรู้ว่าไม่ใช่สามเณรแดงเนี่ยพี่ตำรวจคนนั้นก็เลย
อืม
ทำการเดิน
เดินหา
เดินมองใช่เดินหา
อืม
แล้วเป็นคนลุกแล้ว ด้วยความที่ว่าใจเต้นแบบว่ากลัวแล้วอ่ะก็เลยพูดลอยๆไปว่าผมกลัวแล้วครับผมผมจะตั้งใจปฏิบัติธรรม ผมจะเลิกสูบบุหรี่ครับ ด้วยความที่ว่ากลัวเขาที่จะเดินมาหา
อืม
ก็มีเสียงลอยๆพูดมาว่าดีแล้วครับ ถ้าเณรคิดได้ก็ตั้งใจนะครับ ครับก็เรื่องราวก็มีประมาณเท่านี้ที่ผมได้อ่านมา
เรื่อง อืม
ก็ถือว่าดี
เรื่องเรื่องนี้ผมเคยได้ยินอยู่
เคยได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ
เคยได้ยินนะ
อืมเป็นเรื่องที่ก็น่ากลัวพอๆกับเรื่องแรกเลย
ครับผม
นะครับ ก็ เรื่องต่อไปก็จะเป็นของคุณเต้แล้วกันคุณเต้เป็นคนสุดท้าย นะครับอ่ะพี่เต้มีเรื่องราว อะไรเล่าให้ฟัง
มีเอ่อของผม อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ ฟังผ่านมาหรือว่าอาจจะไม่ใช่ประสบการณ์ของผม มันอาจจะเป็นเรื่องที่ผมเจอกับตัวเองด้วยความบังเอิญหรือว่าตั้งใจผมไม่รู้นะครับเรื่องนี้ผมไม่ทราบได้
อืม
มันมีวันหนึ่ง ผมก็ ตื่นเช้ามาไปทำงานตามปกตินะครับแล้วพอทำงานปกติปุ๊บผ่านไปปุ๊บช่วงเย็นเนี้ยผมก็
อืม
จะ ชอบเข้ามานั่งเล่นกับพวกเพื่อนๆเข้ามานั่งเล่นกันทุกวันทุกวันทุกวันผมก็เข้ามาตามปกติเอาวันนั้นผมก็มา
อืม
แล้วก็ พอผมเข้ามาหาเพื่อนๆเสร็จปุ๊บอ่ะผมก็ไม่มีอะไรทำกัน พอผม ไม่มีอะไรทำกันปุ๊บผมก็เลือกเริ่มละเริ่มพอตกกลางคืนเงี้ยนั่งกันก็เริ่มหาเรื่องละหาเรื่องจะเล่าเรื่องเรื่องผีหรือว่าเรื่องอะไรกันที่มันแบบว่าออกแนวแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวสยองหน่อย
อืม
ก็หาเรื่องเล่ากันก็เริ่มเล่ากันไปเล่ากันไปทีละคนทีละคน เออแล้วบ้านบ้านหลังที่ผมจะไปเนี่ยคือมันมีสองชั้นใช่ไหมครับคือเราก็ไปเราก็สร้างบรรยากาศหน่อยให้มันน่ากลัวเหมือนว่าเราก็ยกพวกกันขึ้นไปเล่ากันข้างบน
อืม
มีเล่าทั้งหมดสี่คน
อืม
คนแรกเล่าไป จบไปหนึ่งเรื่องอ่ะก็เล่าไปเล่าเสร็จปุ๊บคนที่สองก็เล่าต่อ
อืม
เสร็จ พอดีว่าพออีกเรื่องปุ๊บมันจะถึงตัวผมแล้วมาถึงตัวผมผมก็เลยบอกเพื่อนว่าแป๊บแป๊บนึงผมปวดผมปวดฉี่ผมขอลงไปเข้าห้องน้ำข้างล่างแป๊บนึง
อืม อืม
ผมก็เปิดประตูปุ๊บเปิดประตู เปิดประตูเดินลงไปข้างล่าง
อืม
พอเดินลงไปข้างล่าง ผมก็เริ่มจะทำการฉี่พอก็ผมก็เปิดประตูห้องน้ำเดินเข้าไปฉี่เปิดไฟตามปกติ พอผมก็เริ่มฉี่ไปได้สักพักหนึ่ง มัน ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ
อ่า
มันมีเสียงมากระซิบข้างหูว่า มึงจะทำอะไร มึงกำลังจะทำอะไรกัน มึงจะทำอะไร เพื่อนผมมันมาแกล้งผมหน้าห้องน้ำหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะผมก็อาฉี่เสร็จผมก็ค่อยๆตกไป แล้วผมก็ค่อยๆเดินขึ้นมาเล่า ผมแต่ตอนที่ผมเดินขึ้นอ่ะผมเดินมาคนเดียวนะเสียงบันไดก็จะเสียงบันไดก็จะดังตึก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 
อืม
ผมผมก้าวเปิดห้องเสร็จแต่ก็แปลกนะผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินตามผมขึ้นมาเหมือนกันตึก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  ผมก็ไม่ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันคืออะไรเอาผมก็ เริ่มแล้วเริ่มแปลกใจแล้วเอาผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็กลับมาเล่าผมเล่าไปได้แป๊บนึงผมได้ยินข้างหูแล้ว ว่าที่เนี่ย น่ากลัวขนาดไหนมึงคิดดีๆนะว่ามึงกำลังจะทำอะไรกัน พอหลังจากนั้นปุ๊บผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันค่อยๆแบบ คนตอนนั้นตัวผมเริ่มแบบว่าจะขาดสติแล้วมันเหมือนแบบว่าไม่รู้ว่ามีอะไรมานั่งพูดข้างหลังตลอดเวลาเลยว่ามึงจะทำอะไรพวกมึงกำลังจะทำอะไรกันรู้เรื่องแล้วทีนี้ผมก็จะเริ่มค่อยๆพูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว พอผมเล่าไปเรื่อยปุ๊บ เรื่องมันกำลังจะถึงตอนจบผมก็เงยหน้าขึ้นไปมอง
อืม
ผมเห็นมี เหมือนเป็นผู้ชายคนหนึ่ง แต่งตัวแปลกๆแบบแปลกมากเลยแบบผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ ยืน แบบ ยืนแบบว่า ชี้หน้าผมอยู่ บอกว่า มึงจะทำอะไร มึงจะทำอะไรกัน กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่ามึงอย่าทำอย่างนี้ มึงทำอะไร มึงทำอะไรกัน ผมก็บอกกลัวในความที่ผมกลัวผมก็แบบว่า ผมก็เลยยกมือบอกว่าผมไม่ทำอะไรครับ ผมแค่จะมาเล่าเรื่องผีกันเฉยๆสี่คน พอหลังจากนั้น ตัวผมชาไปหมดเลย แล้วแบบว่า ค่อย พูดแบบว่าพูดพูดเหมือนพูดวนไปวนมาพูดวนไปวนมา
เฮ้ยแต่กูเคยได้ยินเรื่องนึง มันต้องมีมีทางแก้ ถ้ามึงเริ่มรู้สึกอ่ะ
อืม พูดวนไปวนมา
รู้สึกอ่ะ รู้สึกยัง
ไม่รู้สึกนะ
รู้สึกอ่ะ
มันยังไม่รู้สึกนะ
ยังไม่รู้สึกเหรอ
ผมยังไม่เหมือนผมแบบว่าคนเล่ายังไม่มีความรู้สึกนะ
รู้สึกยัง
อืม
รู้สึกเหรอ
รู้สึกสิ กูไม่ใช่มัน
รู้สึกว่าร้อนเหรอ
อืม
ร้อนโอ้ยยี่สิบเวลาไหน
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้สัตว์
แต่บรรยากาศนี่คือแบบโอเคเลยนะไม่มีมีฝนตกมีอะไร
เออ แหม ไอสัตว์เอาสามนาทีคืนมา โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเราจะ เล่าอย่างนี้เป็น อี พี อี พี ไปนะครับถ้า ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ
ครับหรือมีเรื่องประสบการณ์ใดๆที่อยากให้มาเล่ากันก็คอมเมนต์กันมาได้
ได้
ส่งเข้ามาได้เดี๋ยวพวกเราจะมาถ่ายทอดในแบบของ HUNNEH ให้ฟังกันแล้วกันนะครับ
อ่า อ่า ก็ฝากกดไลค์
แล้ววันนี้พวกเรา HUNNEH Channel ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ
ครับผม
ลาไปก่อนครับผมสวีดัส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ